สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะ งวดก่อนเนาะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะ06แอดมินก็ให้เข้านะ0660มาตกกลับนะคะ71นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะเสียดายมากเลยนะคะ ตารางก็ไม่มานะคะ เข้าแต่บนนะคะล่างก็คือหลุดนะคะก็ได้เฮกันไปเนาะแอดมินก็ให้ตัวเลขน้อยคู่นะคะทุกคนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะของ วันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี7 6 3 8 2นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่8กับ3นะคะ8กับ1นะคะพูดผิดว่า8กับ3นะคะ8 1นะคะจับคู่ได้นะเผื่อใครชอบนะคะ8 1สำหรับเด่น8นะคะก็จะมี83 85 89นะคะ อย่าลืม86นะคะ สำหรับเด่น1นะคะก็จะมี13 14 19นะคะ19ก็ตาม16ไปด้วยนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น 05 03 84 95นะคะ มันก็แถมให้นะคะ94 64นะคะ 65ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น83 14 95 89แล้วก็ตัวแถมนะคะที่แอดมินชอบนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า